สถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมาร้อนระอุอีกครั้งนะคะพี่สำราญ
โอ้โหมีการตั้งแต่นั่นแหละรอมฎอน
ค่ะ
มีนาปลายมีนาเมษา ต้นพฤษภา
ค่ะ
ต้นพฤษภาเนี่ยฆ่ารัวๆเลยนะ
อย่างล่าสุดก็ที่นราธิวาสค่ะ
โอ้นราธิวาสแล้วก็หลายพื้นที่นะฮะ
อืม
ผู้หญิงตาบอด
ค่ะ
คุณลุงเด็กนะฮะ มีการฆ่ารัวๆจนองค์กรสิทธิ์จน บุคคลหลายคนก็ประณาม บี อาร์ เอ็น นะ
ค่ะ
ว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงนะ
ค่ะ
ดังนั้นนี่คุณมาเรียกร้องโน่นนี่นั่นนี่มันฟังไม่ขึ้น
จะแก้ปัญหาอย่างไรเราจะคุยกับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศและความมั่นคงสวัสดีนะคะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณหมิวครับคุณสำราญครับ
ครับลืมเล่าเป็นนิดเดียวตอนสายๆวันนี้นี่ บี อาร์ เอ็น ก็ออกแถลงการแสดงความเสียใจ แล้วก็บอกว่าไม่มีเป้าหมายในการโจมตีพลเรือนแต่ว่าโดยตัวเลขในรอบเมษาพฤษภาอาจารย์ครับมีการสังหารมีการฆ่ากันแบบรัวๆ ถามอาจารย์ปณิธานว่า กลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มเหล่านี้นี่ต้องการอะไรกันแน่ ต้องการชนะบนโต๊ะเจรจาหรือต้องการ ล่อให้ทหารไปใช้ความรุนแรงอาจารย์มองภาพรวมนิดหนึ่งครับ
ครับครับคุณสำราญกับคุณหมิวคงไม่สับสนเรื่อง การแถลงการอยู่แล้วนะครับแต่ว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกสับสนบ้างนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหรือไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับ
ใช่ใช่ ครับ
อันนั้นคือประเด็นแรกนะครับจริงๆแล้วแถลงการเนี่ยทำโดยชาวต่างประเทศเป็นหลักนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นปีกของการเมืองระหว่างประเทศเป็นปีกที่พยายามที่จะลดนะครับ แรงเสียดทานจากปฏิบัติการต่างๆนะครับซึ่งซึ่งก็แยกโครงสร้างกันทั้งหมดนะครับ งานวิจัยของ นักวิชาการหลายคนรวมทั้งของผมที่เพิ่งส่งให้กับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติซึ่งมีนักวิชาการเยอรมันเข้ามาร่วมด้วยเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ให้ข้อมูลไปว่าองค์กรใหม่ของ บี อาร์ เอ็น เนี่ยประกอบไปด้วยฝ่ายผู้นำจิตวิญญาณนะครับฝ่าย การเมืองฝ่ายปฏิบัติการฝ่ายศาสนานะครับแล้วก็ฝ่ายการเงิน หลายครั้งแต่ละฝ่ายก็ทำงานเป็นแท่งคล้ายๆกับระบบราชการของเรานะครับคือคือไม่รู้กันต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่กันแต่ปลายทางเป้าหมาย เดิมนะครับคุณสำราญคงทราบอยู่แล้วนักวิชาการของเราก็แบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็เชื่อในข้อมูลเหล่านี้เพราะเราได้สัมภาษณ์เราได้คุยกับคนที่อยู่ในกระบวนการทั้งออกมาแล้วหรือกำลังจะเข้าไปนะครับว่าปลายทางเขาก็คือการแบ่งแยกดินแดนนะครับ
ใช่ใช่
ระหว่างทางก็คือการ จัดเขตปกครองพิเศษซึ่ง เขาก็มีรูปแบบอยู่แล้วว่าจะเป็นเขตปกครองพิเศษแบบไหนนะครับ มีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ยังไงเพราะฉะนั้นการแถลงการตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายการเมืองระหว่างประเทศฝ่ายการเมือง ที่ทำงานในด้านมนุษยธรรมนะครับแล้วก็แถลงการก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงนะครับ
ครับ
ฝ่ายการเมืองที่เข้ามาเนี่ยก็ก็แยกออกจากฝ่ายปฏิบัติการด้วยที่มาคุยกับเรานะครับ
อืม
ในเรื่องการพูดคุยสันติสุขนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอาฝ่ายผู้นำจิตวิญญาณซึ่งทุกฝ่ายของเขาเนี่ยรู้จักดีนะครับแล้วก็มีการประสานงานกันแล้วก็ฝ่ายผู้นำจิตวิญญาณเขาก็อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียนะครับ
ครับ
แล้วก็เรากำลังขอให้ประเทศมาเลเซียนำเอาผู้นำจิตวิญญาณสองสามคน
อืม
มานั่งคุยกันแล้วอย่างจริงจังนะครับ
อืม
สัปดาห์นี้ ก็เป็นครั้งแรกนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับมอบหมายอย่างเป็นทางการให้ลงไปดูหน้างานในพื้นที่นะครับ
วันพรุ่งนี้
หลายรัฐบาลที่ผ่านมาเราก็ได้อาศัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นผู้แทนพิเศษ เข้าไป นะครับดูแลสถานการณ์กำกับการทำงานของกรมน แล้วก็รายงานคณะรัฐมนตรีแทบทุกสัปดาห์ตอนนี้ก็กลับไปใช้สูตรเดิมครับคุณสำราญครับคุณหมิวครับ
ค่ะ
ในภาพรวมก็ ชัดเจนนะครับถ้าเชื่อว่าองค์กร บี ไอ เอ็น ซึ่งเป็นองค์กรลับและจะไม่เปิดเผยตัวเองเพราะว่าต่างฝ่ายต่างทำงานร่วมกันนะครับประสานประโยชน์กันแล้วก็ไปสู่ปลายทางเดียวกัน ก็จะเป็นประโยชน์กับเขาแล้วก็ ถ้าเชื่อว่าองค์กรลับเหล่านี้มีจริงนะครับซึ่งในรอบหลายปีที่ผ่านมาก็มีความคิดเห็นขัดแย้งกันระหว่างหน่วยงานต่างๆแต่หลังจากที่ได้ประชุมร่วมกัน นะครับแล้วก็ได้นำมาสมมติฐานของอย่างเช่นพันเอกสำเร็จศรีรายซึ่งตอนนี้เกษียณไปแล้วเป็นพลเอกแล้วนะครับมาทดสอบสมมติฐานแล้วก็พิสูจน์ทราบก็ก็สรุปตรงกันเยอะนะครับยกเว้นคนรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาในกองกำลังของเราแล้วก็ยังตั้งคำถามว่ามี บี บี อาร์ เอ็น หรือไม่นะครับแล้วก็ตัวจริงหรือไม่คำถามเหล่านี้จริงๆในทางปฏิบัติไม่ไม่ตั้งกันแล้วนะครับเข้าใจกันดีว่าใครเป็นใครโดยเฉพาะ ท่านแม่ทัพคนนี้อยู่ในพื้นที่มาแทบทั้งชีวิตการทำงานราชการนะครับในช่วงท้ายนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่คุม กอง ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจเป็นแม่ทัพนะครับน้อยในการดูแลในการจัดกำลังขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพก็ทราบดีว่าใครเป็นใครเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย สรุปก็คือว่า เรากำลังเสียเปรียบเรื่องการ
อืม
แก้ไขปัญหาภาคใต้ในหลายสมรภูมิครับทั้งการเมืองระหว่างประเทศการเมืองในประเทศการปฏิบัติการในพื้นที่แล้วก็กับภาคประชาสังคมกับมวลชนครับ
ดังนั้นเนี่ยเฉพาะหน้าดรปณิธานคิดว่าเราจะมีทางออกอย่างไร เฉพาะหน้าคือต้อง save save ชีวิตพี่น้องประชาชนทั้งไทยพุทธไทยอิสลาม
ครับ ครับก็ ก็เป็นที่ น่า ยินดีในระดับหนึ่งนะครับที่ครั้งครั้งแรกมีการมอบหมายให้มีคนลงไปดูหน้างานจริงๆจังๆแล้วก็น่าจะอยู่นานหน่อยนะครับ คุณสำราญคุณหมิวก็น่าจะบอกท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับว่าให้อยู่ที่นั่นหลายเดือนเลยนะครับไม่ต้องกลับขึ้นมาก็ยังได้ นะครับแล้วก็
ครับ
แล้วก็ดูแลแล้วจริงๆควรจะเอานะครับ ฝ่ายการเมืองระดับสูงกว่านี้ลงไปด้วยเพื่อให้ฝ่ายในพื้นที่เขามั่นใจว่าเราสนใจเราพร้อมที่จะพูดคุยและเราก็เป็นตัวจริงนะครับเอาข้าราชการประจำลงไปเนี่ยไม่ค่อยเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าติดกับดักของระเบียบราชการนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ก้าวแรกนะครับแต่ก้าวที่สอง
ครับ
ที่สำคัญกว่านี้ก็คือว่าจะต้องจัดกำลังใหม่ในพื้นที่นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับทางฝ่ายกองกำลังของเราปิดล้อม
อืม
กลุ่มคนซึ่งอาจจะ ละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งเรื่องนี้ จะต้องอาศัยผู้นำจิตวิญญาณเขาเข้ามาร่วมคุยกับเราก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็จะชัดเจนแล้วว่าผู้นำจิตวิญญาณเขาจะไม่สนับสนุนกลุ่มเหล่านี้แน่นอนนะครับแต่ไปที่เข้ามานั่งโต๊ะเจรจากับเราเขาไม่มีทางที่จะปฏิเสธแล้วก็แล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนสั่งให้มีการสังหารเพราะฉะนั้นก็โดยปริยายเขาก็จะต้องแยกตัวเองออกมาจากฝ่ายปฏิบัติการนะครับแล้วตรงนั้นก็เป็นสูตรสำเร็จของทุกการพูดคุยสันติสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นในภูมิภาคเราหรือว่าในต่างประเทศครับ
อาจารย์ปณิธานกำลังบอกว่าเราต้องตึงพื้นที่คุมพื้นที่ให้ได้ก่อนเฉพาะหน้านี้ ส่วนการเจรจานี่ก็ยังมีได้แต่ตรงนี้ต้องสงบก่อนต้องต้องอะไรต้องเรียบร้อยก่อนไประดับหนึ่ง
ใช่ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับและการตรึงพื้นที่ใช่ครับคุณสำราญครับการตรึงพื้นที่เนี่ยซับซ้อนตรงที่ว่า บางครั้งเราก็สร้างเงื่อนไขใหม่ขึ้นมานะครับบางครั้งเราก็เหวี่ยงแหบางครั้งเราก็ทำตาม เงื่อนกำหนดเวลาอย่างเช่นขอให้เจ็ดวันเรียบร้อยหรือว่ารายงานทุกเจ็ดวันในทำนองว่าจะต้องเรียบร้อยนะครับลักษณะแบบนี้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนอกจากจะลนลานแล้วอาจจะทำอะไรผิดพลาดนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับการปิดล้อม โดดเดี่ยวกลุ่มกองกำลังเหล่านี้ชาวบ้านก็อยากทำแต่ไม่สามารถที่จะร่วมมือกับเราได้เพราะเขายังหวาดกลัวแล้วก็ยังเป็นเป้าอยู่ครับเราต้อง รักษา นะครับเป้าหมายอ่อนแอให้ดีกว่านี้นะครับจริงๆเป้าหมายอ่อนแอเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน ชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมที่มาร่วมมือกับ รัฐไทยนะครับครูแพทย์พยาบาลพระสงฆ์นะครับผู้พิพากษา
ค่ะ
นะครับรวมทั้งนักข่าวบางกลุ่มด้วยครับ
ตอนนี้นี่แผนใหญ่ของชาติเราแผนสมชที่เขาเรียกกันเนี่ยนะก็ยังไม่ออกมาใช่ไหมอาจารย์ปณิธาน ยังไม่ออกมา
แผนสมชเป็นแผนระดับที่สองนะครับแผนระดับใหญ่สุดคือยุทธศาสตร์ชาติก็มีอยู่แล้วนะครับ
มีอยู่แล้ว
ครับส่วนส่วนแผนในการ ก็เรียกว่าในนโยบายความมั่นคงก็เป็นแผนระดับสอง แผนปฏิบัติการระดับสาม Action Plan ก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการควบคุมดูแลกำกับให้เป็นไปตามสามแผนสามระดับนี้นะครับจะต้องมีหนึ่งคนนะครับ หนึ่งแม่ทัพหนึ่งนักการเมืองที่รับผิดชอบเรื่องนี้ครับที่ลงไปนะครับผูกสามแผนนี้เข้าไว้ด้วยกันแล้วก็สุดท้ายก็ต้องให้ภาคประชาสังคมรับรู้แผนแล้วก็ตรวจสอบแผนนะครับที่ปรึกษาของสปตก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างใหม่นะครับแล้วก็ภาคประชาสังคมอื่นๆที่ขณะนี้ก็คึกคักเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีความสามารถในการเข้าถึงพื้นที่ก็อาจจะสามารถ มาดูว่าแผนตรงไหนมีช่องว่างนะครับในภาพรวมสรุปคือว่าพูดคุยสันติสุขก็ต้องเดินหน้าต่อในลักษณะที่มีความหมายมากขึ้นนะครับมีคนที่เป็นตัวแทนของฝ่ายการเมืองจริงๆ การควบคุมพื้นที่ปลอดภัยก็ต้องเอาภาคประชาสังคมเข้ามาเพื่อโดดเดี่ยวนะครับกลุ่มคนที่อาจจะติดอาวุธแล้วข้ามไปมานะครับระหว่างพรมแดนสุดท้ายก็คือต้องปิดพรมแดนนะครับ
ครับ การพูดคุย
ต้องให้มาเลเซียช่วยครับ
การพูดคุยสันติสุขเนี่ยหลายคนก็ยังอึดอัดใจอยู่นะ บอกว่าตั้งโต๊ะพูดคุยสันติสุขเท่ากับเราไปยอมรับสถานะของเขาหรือเปล่าหรือเรารองรับอะไรของเขามากเกินไปไหมแต่ทบทวนอะไรไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับต้องแยกการพูดคุยสันติสุขออกมาเป็นวงของผู้นำระดับสูงในทางจิตวิญญาณนะครับผมพูดง่ายว่าเป็นผู้นำมวลชนของเขาซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ กองกำลังหัวหน้ากองกำลังหัวหน้าฝ่าย
อ๋อ
อาร์ เค เค โดยตรงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ยิ่งคุยมากเท่าไหร่เขาก็จะโดดเดี่ยวกันมากขึ้นแต่ถ้าเราไม่พูดคุยแบบนี้เขาก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ
อ๋ออ๋ออ๋อนะก็ ยากมากนะอาจารย์นะดูแล้วก็ เหนื่อยผมดูแล้ว
คือเมื่อวานเนี่ยทีมโฆษกกอรมนเนี่ยให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าเป้าหมายจริงๆของผู้ก่อเหตุเนี่ยสูงสุดคือต้องการแบ่งแยกดิน
ครับครับ
แยกดินแดน
แดนแล้วใช้หลักจิตวิทยาคือให้ไทยพุทธกับไทยมุสลิมเนี่ยมีความไม่ไว้วางใจกันดังนั้นการเจรจานี่มันก็น่าจะยากเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ยากครับแต่ว่าก็ยากทุกที่นะครับในอังกฤษกับไอร์แลนด์เหนือก็ใช้เวลาสามสิบปีนะครับแปดปีสุดท้ายเนี่ยคนที่นั่งอยู่ในวงนั้นขณะนี้มันนั่งอยู่ในวงพูดคุยสันติสุขของเราแล้วคนหนึ่งแล้วลงนามนะครับรับรองข้อตกลงทางเทคนิคให้กับฝ่าย บี อาร์ เอ็น ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็มีประสบการณ์มีความรู้อยู่แต่ใช่ครับใช้เวลานะครับอย่างน้อยๆสิบถึงสามสิบปีในบริบทของต่างประเทศนะครับที่อาเจที่ฟิลิปปินส์ก็คล้ายๆกัน
ครับ
อืม
นะครับที่ศรีลังกาแต่ที่มาเจรจายุติสงครามกลางเมืองที่ภูเก็ตบ้านเราก็ใช้เวลาหลายสิบปี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตรงวงนี้คงจะต้องจัดระบบใหม่แล้วก็
ครับ
แยกเรื่องของทางเทคนิคเรื่องการตั้งด่านเรื่องของการ นะครับจัดกำลังไม่หลงกลติดกับดักอย่างที่นักวิชาการหลายคนพูดนะสำนักคุณหมิวครับ
โอเคครับ
ค่ะ
ว่าถ้าจะไปเจรจาเรื่องถอนกำลังเนี่ยมันคงจะเสียเปรียบครับ
อาจารย์ครับ
อืม
เห็นว่าจะมีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าคณะพูดคุยแล้วใช่ไหมอาจารย์หรือยังไงฮะ
จริงๆมี ว่าที่หัวหน้าพูดคุยนะครับ สันติสุขฝ่ายเราแล้วก็เราก็ได้เข้าใจว่ารัฐบาลไทยได้ยื่นข้อเสนอให้เปลี่ยนตัวทางฝ่ายมาเลเซียแล้วนะครับ
โอเค
เพราะว่าไม่สามารถนำมาผู้นำจิตวิญญาณเขาสองสามคน ที่มีการเรียกร้องนะครับโดย ผู้นำระดับสูงของเราในอดีตนะครับ
ครับ
บอกให้เข้ามาในวงนี้ก็ไม่ไม่ได้มาก็เลยมีการยื่นขอเปลี่ยนตัวครับ
โอเคครับอาจารย์ครับวันนี้ได้ตามนี้ก่อนอาจารย์ปณิธาน
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
โอกาสหน้ารบกวนมาอาจารย์ครับขอบพระคุณนะครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
จับตากันต่อนะคะเรื่องของสถานการณ์จังหวัดชายแดนใต้
ด้วยความน่าห่วงใยยิ่งนะครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการจับตาประเทศไทยแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโด ห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัว แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขก มีห้องครัวไว้ปรุงอาหาร จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับ บ้านหลังใหญ่ สิบเจ็ด ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ ราคา สองล้านแปด ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง ราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทรา และที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโด คือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้ รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ ราคา สองล้านแปด ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ